เดินไวๆหน่อยก็ได้เบล เลี้ยวค่ะเลี้ยวเลี้ยวค่ะเลี้ยวค่ะ เดินให้สุดเส้นก่อนแล้วค่อยเลี้ยวลูกนั่นแหละ เออเดินตามเส้นค่ะ เออ เออปอต้องตามเส้นลูก เดิน ไป ทุกคนสู้สู้ มาเขียวนี้เลยค่ะ ไปเริ่มค่ะ โอเคได้ค่ะไปได้ โอเค ไป เร็ว up and down up and down up and down ไกด์ทำด้วยลูกไกด์ นาวากระโดดด้วยค่ะ เออ กระโดดสองเท้าเลย